เมื่อประมาณสี่เดือนที่แล้ว ผมได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ตอนนั้นผมยังไม่รู้เลยว่าเธอชื่ออะไร แต่โอ้ย เจ็บว่ะ เซ็นทรัลลาดพร้าวไปยังไงอะครับ อ๋อไปทางเดียวกันเลยอะ